สวัสดีเพื่อนๆชาวออนไลน์นะครับ ก็มาทดสอบเกมครับ เป็น Jump Force นะครับ เป็น Jump Force ซับไทยนะครับ ภาคไทย ก็ล็อกไปที่ 60 frame rate นะครับ ก็เล่นได้ 60 frame rate นะครับ เต็มที่เลยนะครับ เกมนี้ใช้วัตต์น้อยมากนะครับ แค่ 17 วัตต์เอง โอเคครับ เล่น สบายมากนะครับ อันนี้มันก็สอนเล่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา โอเคนะครับ ถ้าอยากจะให้ทดสอบเกมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนกันนะครับ ก็สั่งซื้อสินค้าเจ้าตัวออนไลน์นะครับ ได้ที่โพสต์ได้เลยนะครับ โดยจะสอบถามเข้ามาที่ inbox ก็ได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ 60 frame rate นิ่งๆเลยครับ กินแบตน้อยมากนะครับ แค่ใช้ไฟแค่ 16 วัตต์นะครับ